พี่น้องที่รัก หลายครั้งเราดู แต่ภายนอกแล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครบางที คนที่แต่งตัวดี เราก็คิดว่าเขาเป็นคนดี เขาเป็นคนที่ฉลาด แต่บางทีก็ไม่ใช่ ส่วนคนที่แต่งตัวซอมซ่อ บางทีเราก็คิดว่าเป็นชาวสวน เป็นชาวนา แต่ที่แท้เขาเป็นนักปราชญ์ วันนี้เราอยากจะพูดเรื่องของ พระสงฆ์กลุ่มหนึ่งที่จะไปแสวงบุญที่ แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ถือโอกาสพบ กับ คุณพ่อองค์หนึ่งที่เป็นนักพระคัมภีร์ชื่อลากรังช เนื่องจากว่า พวกเขาเดินทางโดยทางเรือ แล้วก็ มีโอกาสถวายมิสซา อยู่ในเรือเพราะว่าเป็นเรือของชาวฝรั่งเศสเขาเตรียมพระแท่นไว้สำหรับพระสงฆ์ที่จะถวายบูชามิสซาเป็นต้นในวันอาทิตย์นะครับ เมื่อลงเรือแล้ว ก็ มี การถวายบูชามิสซา แล้วก็ ในระหว่างที่บรรดาพระสงฆ์หนุ่มที่จะถวายมิสซาเนี่ยคุณพ่อองค์หนึ่งที่แก่ๆเดินมา แล้วก็บอกว่าจะขอร่วมถวายบูชามิสซาด้วยได้ไหม พระสงฆ์หนุ่มเหล่านั้นก็รู้สึก ไม่สบายใจ ในเมื่อพวกเขาต้องการถวายมิสซาก็ทำให้สง่า ส่วนพระสงฆ์แก่ๆคนนี้ก็คงจะ ไม่จำเป็นจะต้องถวายมิสซาด้วยจึงบอกกับเขาว่า คุณพ่อถวายมิสซาหลังจากพวกเราก็แล้วกัน ดังนั้นเมื่อพวกเขาถวายมิสซาแล้วแต่ละแต่ละวันแต่ละเช้าเนี่ยนะ ก็จะมีคุณพ่อองค์นี้ มาถวายมิสซา ในพระแท่นเดียวกันเนี่ย แล้วก็ เมื่อคุณพ่อถวายมิสซาเสร็จแล้วคุณพ่อก็กลับไปในห้อง ที่เขาจัดไว้ ห้องอยู่ในเรือนะครับ คราวนี้ เมื่อพระสงฆ์หนุ่ม มาถึงที่วัดแห่งหนึ่ง เพื่อจะได้พบกับ นักพระคัมภีร์ที่ยิ่งใหญ่เนี่ย เขา เห็น คุณพ่อ องค์หนึ่งที่แก่ชราแล้วก็เดินมา เขาก็ คิดว่าเป็น คุณพ่อที่เฝ้าบ้านก็เลยถามว่าคุณพ่อลากรางชอยู่ไหมครับ คุณพ่อก็เลยบอกว่าผมนั่นแหละคือคือลากรางช รู้สึกว่าบรรดาพระสงฆ์ที่มาวันนั้นน่ะหน้าแตกเลยเพราะว่าคิดว่านักพระคัมภีร์จะต้องเป็นคนที่แต่งตัวสวยงาม แล้วก็สง่างาม แต่ที่แท้ก็เป็นคุณพ่อแก่ๆองค์นี้นี่เอง พี่น้องครับ คนที่ยิ่งใหญ่นั้นน่ะไม่จำเป็นจะต้องแสดงออกถึงสิ่งภายนอก แต่เขาก็เป็นพระพรของพระเป็นเจ้าให้แก่โลก เพราะฉะนั้นเราเองเวลาที่จะพบกับใครนั้น กรุณาอย่าได้ด่วนตัดสิน ว่าเขาเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้ บางทีอาจจะเจอคนที่บรรดาพระสงฆ์มาพบทีหลังเนี่ยรู้สึกเสียใจที่ได้กระทำต่อคุณพ่อ ดังนั้นสิ่งที่จะต้องทำก็คือเราจะต้องเคารพคนอื่น แม้เขาจะไม่ใช่นักปราชญ์แม้เขาจะไม่เก่งกาจ แต่ทุกคนนั้นมีศักดิ์ศรีของพระเป็นเจ้า ศึกษาให้ดีก็จะเห็นว่าเขามีบางอย่างที่จะสอนเราได้เหมือนกัน ก็ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ